สวัสดีค่ะ มาเจอกับป้าใบพลูอีกแล้วนะคะ บางวันก็ชวนเข้าครัว บางวันก็ชวนเที่ยว ชวนคุยจิปาถะค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราจะมาชวนกันเข้าครัวค่ะ จะมาทำเมนูผัดพริกแกงปาล์มฟอกเทลนะคะ ผลอ่อนของปาล์มฟอกเทลค่ะ รสชาติจะออกคล้ายๆลูกชิดลูกชกนะคะ นำมาประกอบอาหารคาวได้หวานได้ค่ะ รสชาติจะอร่อยนะคะ เคี้ยวหนึบๆ ส่วนลำต้นของปาล์มฟอกเทลนะคะ เมื่อเขาแก่อายุมากเต็มที่อย่างเงี้ย เขาจะสูงมากเลยนะคะ นิยมปลูกตกแต่งสวนที่บ้านหรือสำนักงานต่างๆนะคะ ผลแดงเนี่ยคือผลที่สุกแล้วนะคะ เมื่อเขาสุกแล้วก็จะร่วงลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะนำไป เอ่อ เพาะชำเพื่อขยายพันธุ์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำและส่วนประกอบต่างๆกันค่ะ หากชมวิดีโอนี้จบแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ เตรียมน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เราจะเตรียมเอาไว้ล้างลูกฟอกเทลค่ะ วิธีการนำฟอกเทลออกจาก ออกจากเปลือกนะ ก็ให้เราตัดตรงส่วนหัวเนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้ ใช้สิ่งที่แบบมีน้ำหนัก อาจจะเป็นสากกระเบือแบบนี้ หรือว่าเป็นด้ามมีดหรืออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ทุบบุบๆอย่างนี้นะคะ แล้วเขาจะหลุดออกมาเอง เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ในน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ล้าง ก็จะเป็นลูกประมาณนี้ เราก็ล้างแล้วก็แซะๆเปลือกกับ เอ่อ ที่อุ้ม อุ้มผลนะคะ เหลืองๆก็เอาออกนะคะ เดี๋ยวส่วนประกอบและส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็จะเขียนไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ลดได้เพิ่มได้ตามความชอบค่ะ กระเทียม พริกแกงผัดเผ็ด ใช้ไฟร้อนปานกลางและผัดพริกแกงจนสุกหอมนะคะ น้ำปลา ซอสปรุงรส ผงชูรส น้ำตาล หัวกะทิครั้งที่หนึ่ง ในส่วนของเนื้อสัตว์ใส่ตามชอบนะคะ จะเป็นหมูเป็นไก่เป็นกุ้งก็ตามที่เราชอบค่ะ ส่วนวันนี้จะใส่เป็นเนื้อไก่ค่ะ หอมใหญ่ ลูกปาล์มฟอกเทล พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด เมื่อเราผัดพริกแกงของเราสุกแล้วนะคะ ก็ให้เราเพิ่มหัวกะทิลงไปเป็นครั้งที่สองค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติความนุ่มให้กลมกล่อมมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ ผัดพริกแกงปาล์มฟอกเทลของเรานะคะ แล้วในส่วนของ เอ่อ ฟอกเทล ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็จะนำเก็บเอาไว้ในตู้เย็นค่ะ แล้วนำไปแปรรูปเป็นฟอกเทลลอยแก้ว หรือฟอกเทลเชื่อมได้ค่ะ หรือถ้าหากว่ามีผลเยอะนะคะ มีลูกเยอะ เราก็แพ็คใส่ถุงใส่กล่องเอาไว้ แล้วก็นำไปใส่ในช่องฟรีซค่ะ จะเก็บไว้ได้นานเลยล่ะค่ะ จะทำทานเองก็อร่อยนะคะ หรือจะนำไปเพิ่มในเมนูของร้านอาหารก็ได้ค่ะ จะเพิ่มมูลค่าราคาของจานนี้ได้เยอะเลยล่ะค่ะ ก็สำหรับเมนูผัดพริกแกงปาล์มฟอกเทลของเรานะคะ ก็จบคลิปแล้วก็ลากันไปก่อนค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็พยายามที่จะทำคลิปวิดีโอเป็น เอ่อ แชร์เป็นสูตรอาหารให้ได้รับชมกัน แล้วก็จะใส่ความเป็นธรรมชาติลงไปด้วยเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ก็หากถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ